สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอตัวอย่างการใช้ภาษา SFC นะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ สี่ แล้วนะครับในตัวอย่างที่ สี่ นี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเอ่อเรื่องของสัญญาณไฟจราจรนะครับ ซึ่งสัญญาณไฟจราจรเนี่ยมันจะออกมาเป็น step step อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก่อนจะไปถึงเเรื่องของ step หรือเราจะดูเรื่องของ Timing diagram นะครับ Time chart อะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะครับเขา wiring ตามนี้นะ ก็คือ start เขาใช้ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ Stop ใช้ เอ็กซ์ สอง ผมจะควบคุมโดยการใช้ start กับ Stop นะครับ เอาโหมดเนี่ยแค่โหมดเดียวนะครับ เป็นโหมด auto ให้มัน run ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยแทรกอีกทีค่อยว่ากันไปนะครับ แล้วก็ตัวหลอดไฟชุด B นะครับ ชุด B ก็เริ่มตั้งแต่ วาย ศูนย์ นะครับ ชุด D นะครับ ก็เป็น วาย สาม ชุด C ก็เป็น วาย หก นะครับ แล้วก็ วาย สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นถึง วาย สิบสาม นี่ก็คือชุด A นะครับ ส่วนตัวรถนะครับ อันนี้ผมก็จะทำรถวิ่งนะครับ วิ่งขึ้นนะครับ วิ่งขึ้นเนี่ย วิ่งขึ้นก็ใช้เบอร์ สิบหก นะครับ วิ่งลงเนี่ย วิ่งลงก็ใช้เบอร์อะไร เบอร์ สิบสี่ นะครับ แล้วไปทางซ้ายนะครับ ไปทางซ้าย ไปทางซ้ายก็ สิบห้า นะครับ มาทางขวาก็ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ โทษที สิบเจ็ด อ่า ถ้าเราต้องการให้รถวิ่ง จะได้เห็นภาพมากขึ้น ก็ใส่ตัวพวกนี้เข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ time chart กันนะครับ time chart ก็ถ้าเรากด พี บี หนึ่ง นะครับ ก็จะให้ A นะครับ ไฟ A ติด ห้า วินาทีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็จะให้ไฟเหลืองนะครับ ติดอีก สอง วินาทีนะครับ หลังจากนั้นก็ไฟเขียวของโซน B นะครับ ติดนะครับ ติดอีก ห้า วินาที แล้วก็เหลือง สอง วินาที เขียว C ก็ติด ห้า นะครับ เหลือง C ก็ติด สอง แล้วก็ D นะครับ เขียว D ติด ห้า แล้วก็เหลือง D ติด สอง นะครับ แล้วก็วนกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำเราก็จะทำชุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น trans นะ อ่า trans ของ x x x อะไรครับ x x x เนี่ยนะครับ x start เนี่ย พี บี หนึ่ง นะครับ พี บี หนึ่ง ซึ่งเป็น x หนึ่ง นะครับ พอเรากดปุ๊บ ไอชุดนี้ทั้งชุดทั้งยวงเนี่ยทั้งยวงนะครับ รวมเวลาไปด้วยเนี่ย มันก็คือตัวตัวอาจจะเป็นเราเริ่มที่ เอส ยี่สิบ ก็ได้นี่จะเป็น เอส ยี่สิบ นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้า timer มันทำงาน timer ก็จะเป็น trans นะครับ timer ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็น trans ในการเปลี่ยนนะครับ ชุดนี้ก็จะจะเหมือนกันเป็น trans ในการเปลี่ยน ชุดนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับอาจะเป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสองอ่าชุดนี้ก็ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอ่าใช้ ยี่สิบเจ็ด บล็อกนะครับ แล้วก็ return กลับมาใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าเรากดเอ่อเรากดปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็ให้มันเป็นศูนย์หมดเลยก็จะประมาณว่าถ้าเรากดเมื่อไหร่ก็จะเป็นศูนย์นะครับ ติดไฟเอ่อเคลียร์ค่าทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะลองไปเขียนโปรแกรม GWorks สอง โดยใช้ภาษา SFC กันดูนะครับ จากตรงนี้นะหลังจากเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ GWorks สอง ขึ้นมาแล้ว เราก็เขียน flow เขียน flow ตามที่เราคิดไว้เลยนะครับเนี่ยตั้งแต่ เอส ยี่สิบ นะครับ จนถึง เอส ยี่สิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวผมจะไล่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เริ่มที่ เอส ศูนย์ เอส ศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็คือเรากด เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ กด เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ trans เลยนะครับ พอกด เอ็กซ์ หนึ่ง trans มาปุ๊บ ผมก็ให้นะครับ ให้เซตสีเขียวติดนะครับ แล้วก็สีแดงอีก สาม แห่งดับนะครับ แล้วก็นับเวลานะครับ แล้วก็ให้รถเคลื่อนที่แค่นี้นะครับ ตอนแรกผมเขียนแค่นี้ก่อนนะครับ เขียนแค่นี้ก่อนนะ แล้วทีนี้เวลา ที หนึ่ง ของผมนะครับ ถ้ามันนับครบ ห้า นาที ตรงนี้ ที หนึ่ง นะครับ ถ้านับครบ ห้า นาทีมันก็ trans trans มาปุ๊บ มันก็จะทำการดับไฟเขียวนะครับ แล้วก็ทำทำให้ไฟเหลืองติดนะครับ แล้วก็นับอีก สอง วินาทีนะครับ พอมันครบ สอง วินาทีเนี่ยสองวินาที ที สอง ครบ สอง วินาทีเสร็จแล้ว มันก็ทำให้ไฟเขียวอีกชุดหนึ่งติดนะครับ แล้วก็รีเซ็ตไฟเหลืองนะครับ แล้วก็อีก สอง อันคือไฟแดงนะครับ ไฟแดงตัวมันเองก็ดับด้วยนะครับ แล้วก็นับไปอีก ห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ลดลดเคลื่อนที่นะครับ อันนี้ก็จะไล่ไปอย่างนี้นะ เสร็จแล้วตรงนี้ ที หนึ่ง นะ พอ ที หนึ่ง ครบ ห้า วินาทีเนี่ยไล่ไปเลยนะครับ ที หนึ่ง หรือ ที สาม นะนี้โทษที ที สาม นะครับอ่าพอ ที สาม ครบปุ๊บนะครับ มันก็มาต่อให้เป็นสีเหลืองนะครับ ต่อสีเหลือง สีเหลืองครบ สอง วินะครับ ก็มาต่อสีเขียวอีกโซนหนึ่งนะครับ เป็นเวลา ห้า วินะครับ แล้วแล้วก็รถก็เคลื่อนที่ หลังจากนั้นก็เมื่อครบ ห้า วินะครับ มันก็จะทำให้สีเหลืองอีกโซนหนึ่งเป็น สอง วิไล่ไปเรื่อยๆเลยครับเนี่ยพอครบ สอง วิแล้วนะครับ ก็จะให้สีเขียวติดนะครับ สีเขียวติดครบ ห้า วิแล้วนะครับ ครบ ห้า วิแล้วก็จะทำให้สีเหลืองติดเป็นเวลา สอง วินาทีนะครับ พอครบ สอง วินาทีนะครับ ตัวสุดท้ายคือ ที ห้า นะ ที ห้า เนี่ย ที ห้า สอง วินาที พอครบ สอง วินาทีแล้ว ที ห้า เนี่ย ผมก็เอามาต่อนะครับ เอามาต่อต่อขนานนะครับ ที ห้า ก็ทำให้มันทรานกลับมา ทำให้มันเขียวอีกรอบหนึ่ง มันก็จะวน loop ของมันไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะหยุดการทำงาน เราก็มาที่ตัวนี้นะครับ พอกด เอ็กซ์ สอง ปุ๊บ เราก็หยุดทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือ S ตั้งแต่ S S ยี่สิบ จนถึง S สุดท้ายเลยนะครับที่เราทำนะครับ แล้วก็ Y ทั้งหมดเลย แล้วก็แล้วก็โซน reset ให้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราลองมาเอ่อ simulation ดูนะครับว่ามันทำงานได้ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวท่านก็ไปไล่กันเองนะ ไล่ตามตามวงจร ไฟเขียวไฟแดงเลยนะครับ ซึ่งมีให้แล้วในตัว ไอ โอ นะครับ ผมทำ ไอ โอ ไว้แล้วนะครับ ท่านก็ไล่ไป A B C D ไล่ไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ให้เห็นภาพด้วยนะครับ ประมาณนี้ ท่านก็จะได้เห็นมันวิ่งวิ่งวิ่งเป็น step ไปนะครับ on อ่ะไล่เลยนะครับ เขียว อ่า มาแล้วนะ S ยี่สิบ ทำงาน ไล่ไป S ยี่สิบเอ็ด เห็นไหมครับ มันก็ไล่ S ยี่สิบสอง S ยี่สิบสอง นี่ห้าวิ S ยี่สิบสาม สองวิ อ่า S ยี่สิบสาม สองวินะครับ อ่า S ยี่สิบสี่ เนี่ย ก็จะไล่ไป ผมดูแค่ S นะ S ยี่สิบห้า S ยี่สิบหก พอ S ยี่สิบเจ็ด เสร็จปุ๊บ สองวิปุ๊บ มันก็ขึ้นมาเป็น นี่ครับ S ยี่สิบ เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะวน loop อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า มีรถวิ่งตลอดวน loop ตลอดเวลานะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเราจะทำโหมดของ manual mode auto mode นะครับทำ blinking อะไรก็แล้วแต่เนี่ย หรือ emergency ต่างๆ หรือควบคุมด้วยตัวเองก็สามารถทำได้นะครับทำได้ อันนี้ก็ให้รู้แนวว่ามันสามารถทำได้ ทำประมาณนี้เห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันวนกลับมาเห็นไหมครับเนี่ยก็ครบ loop พอดีนะครับ ก็นะครับหวังว่าคงจะพอเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในงานของท่านได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ